ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์อัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ตรวจสอบผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับ สำหรับกลุ่มที่สอง เพราะเขาประกาศแล้ว กลุ่มที่สอง เป็นใครบ้างก็คือคนที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ กลุ่มนี้เขาประกาศผลวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ตรวจสอบผลการลงทะเบียน มันจะมาหน้านี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้คุณเนี่ยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ และหากคุณได้รับสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ย ก็รอเช็คผลการพิจารณาอีกทีในเดือนมกราคมปี หกหก แต่ถ้าคุณลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ไปแก้ไขข้อมูล ใครที่ลงทะเบียนออนไลน์นะครับ สามารถไปแก้ไขข้อมูลได้ หน่วยงานไหนก็ได้นะครับ ที่เขารับลงทะเบียนใกล้บ้านคุณ ส่วนใครที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานหน่วยรับลงทะเบียนเนี่ยก็กลับไปที่หน่วยเดิมเพื่อแก้ไขข้อมูลได้ โดยจะแก้ไขข้อมูลตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ คุณได้รับสถานะอะไรกันบ้างมาแชร์กันได้นะครับ ใครที่ได้รับสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ก็ดีใจด้วย ก็รอลุ้นอีกทีในเดือนมกราคมปี หกหก นะ นอกจากนี้ใครอยากติดตามข่าวสารการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐการประกาศในรอบต่างๆนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะสตางค์จะทำคลิปสั้นๆมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารกับการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐจากช่องสตางค์มีเดียนะครับ ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ จะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งและเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ